เพื่อนๆเคยมีอาการเหล่านี้กันไหมคะ ตาพร่ามัว มองเห็นภาพไม่ชัด ภาพเบลอ เจ็บในลูกตา ปวดแสบร้อนบริเวณลูกตา ตาแดง ตาแห้ง หรือแม้แต่อาการปวดคอบ่าไหล่ ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นปัญหายอดฮิตของคนในสังคมยุคดิจิทัลเลยค่ะ มักจะเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับหน้าจอของสื่อดิจิทัลเป็นระยะเวลานานๆ หรือว่าการใช้สายตาเพ่งจ้องวัตถุหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นระยะเวลานานๆนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเรายังมีการใช้สายตาเป็นระยะเวลานานๆแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับดวงตาหรือว่าการมองเห็นตามมา ที่เราเรียกว่า Computer Vision Syndrome หรือ Digital Eye Strain หรือที่เรียกว่าอาการตาล้านั่นเองค่ะ อาการของตาล้านะคะ นอกจากจะมีอาการทางสายตา ตาแดงตาแห้ง เจ็บปวดในลูกตา เจ็บปวดแสบร้อนตานะคะ หรือว่ามองเห็นภาพเบลอมองเห็นภาพไม่ชัดแล้วนะคะ บางรายนะคะ อาจจะมีอาการวิงเวียนบ้านหมุนคลื่นไส้อาเจียน หรือว่ากล้ามเนื้อใบหน้ากระตุก หรือแม้แต่อาการปวดคอบ่าไหล่ได้ค่ะ โดยที่ปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการตาล้านะคะหนึ่งก็คือความสามารถในการมองเห็นเฉพาะบุคคลค่ะ เช่นค่าสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง หรือว่าสายตาเหล่นะคะ ซึ่งถ้าเราปล่อยปัญหาเหล่านี้ทิ้งเอาไว้ค่ะ จะทำให้เรามองเห็นภาพไม่ชัดภาพเบลอค่ะ สิ่งที่ตามมานะคะ ก็คือกล้ามเนื้อดวงตาของเราจะทำงานหนักขึ้นจากการพยายามปรับโฟกัสของภาพนั่นเองค่ะ ผลที่ตามมาในระยะยาวนะคะ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีการหรี่ตาทำให้เสียบุคลิกภาพ หรือการที่เราปรับท่านั่งเอนตัวเข้าหาจอสื่อดิจิตอลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดปัจจัยที่2นะคะก็คือปัจจัยของสิ่งแวดล้อมค่ะ เช่นปริมาณแสงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงของสื่อดิจิทัลเองหรือว่าแสงภายในห้องทำงานนะคะ ถ้าหากว่าแสงตกกระทบบนหน้าจอสื่อดิจิทัลมาสะท้อนเข้าสู่ในตาเรามากเกินไปนะคะ จะทำให้ดวงตาของเราค่ะพยายามปรับโฟกัสภาพทำให้กล้ามเนื้อตาของเราค่ะทำงานมากขึ้นเกิดอาการตาล้าขึ้นมาค่ะ ในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าหากแสงมืดเกินไปค่ะ ดวงตาของเราก็จะพยายามปรับโฟกัสเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยิ่งเราพยายามเพ่งมองมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ อัตราการกระพริบตาของเราก็จะยิ่งลดลงไปค่ะทำให้มีอาการตาแห้งร่วมด้วยได้ค่ะตำแหน่งของหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็มีส่วนสำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะ เราควรจะตั้งหน้าจอคอมนะคะ ให้อยู่ระดับเดียวกับสายตาหรือว่าระดับต่ำกว่าสายตานั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเรามองต่ำลงนะคะ จะทำให้การระเหยของน้ำในดวงตาลดลงค่ะ เป็นการลดอาการตาแห้ง และนอกจากนี้ก็ยังลดอาการปวดคอบ่าไหล่จากการที่เราไม่ต้องเงยหน้ามองจอคอมด้วยค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเราอะค่ะมีอาการตาล้าแล้วเราจะสามารถมีวิธีดูแลหรือว่ารักษาตัวเองได้ยังไงบ้างนะคะ วิธีแรกนะคะคือการใช้น้ำตาเทียมค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดอาการระคายเคืองให้กับดวงตานะคะ วิธีที่2ค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรานะคะ หรือว่าอาจจะใช้แว่นกรองแสงช่วยด้วยนะคะ วิธีที่3นะคะ การปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะคะ เช่นทิศทาง แล้วก็ระดับของการวางหน้าจอของคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมค่ะ วิธีที่4นะคะ การประคบดวงตาด้วยเจลเย็นหรือว่าความเย็นนั่นเองค่ะ เพราะว่าจะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อดวงตาได้ค่ะ วิธีที่5นะคะ การพักสายตาค่ะ การที่เราละสายตาจากหน้าจอสื่อดิจิทัลหรือว่าการเพ่งสายตาเป็นระยะเวลานานๆไปทำอย่างอื่นบ้างนั่นเองค่ะ วิธีที่6ค่ะ การหลีกเลี่ยงใช้สายตาอย่างหนักนะคะ หรือการเพ่งสายตากับวัตถุชิ้นเล็กๆเป็นระยะเวลานานๆเองค่ะ แล้วถ้าเรายังต้องทำงานร่วมกับสื่อดิจิทัลในชีวิตประจำวันแบบนี้ล่ะคะ เราจะมีวิธีป้องกัน อาการตาล้าได้ยังไง 1นะคะ การใช้กฎ 20 20 20 ค่ะ ก็คือในทุกๆ 20 นาทีที่เราจ้องมองคอมพิวเตอร์หรือว่าสื่อดิจิทัลนะคะ ให้เราพักสายตา 20 วินาทีด้วยการหันไปมองวัตถุอื่นๆ หรือว่าละสายตาไปมองที่ไกลๆประมาณ 20 ฟุต หรือว่า 6 เมตรนั่นเองค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ การปรับท่านั่งในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ โดยที่เรานะคะควรนั่งหลังตรงนะคะ แล้วก็นั่งใช้เก้าอี้ที่มีพนักพิงที่รองรับตั้งแต่หลังช่วงบนจนถึงหลังช่วงล่างนะคะ แล้วก็มือนะคะก็ควรวางอยู่ในระดับที่ขนานกับพื้นนะคะ ฝ่าเท้าแนบลงไปกับพื้น ไม่เขย่งหรือว่าจิกเท้าขึ้นมานะคะ หรือวิธีที่ 3 ค่ะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อรอบดวงตาค่ะ โดยจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรง และก็ความยืดของกล้ามเนื้อที่บริเวณรอบๆดวงตานะคะ โดยการที่เราจะมองไปทางด้านบน ด้านล่าง ซ้ายขวาเฉียงขึ้น แล้วก็เฉียงลงทำแบบนี้สลับกันนะคะ โดยวิธีการก็คือเราจะมองค้างไว้ทิศละ 5 วินาที แล้วก็ผ่อนคลายโดยที่เราจะกลับมามองทิศเดิมนะคะ หลังจากนั้นก็พริบตา 2-3 วินาทีนะคะ แล้วก็ทำในทิศตรงกันข้ามอีก 5 วินาทีทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆทำซ้ำ5 ครั้งนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถใช้มือทั้งสองข้างถูๆๆจนเกิดความร้อน แล้วก็เอามาวางเบาๆนะคะ บริเวณรอบๆดวงตาแล้วก็นวดคลึงเบาๆ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดบริเวณกล้ามเนื้อรอบดวงตา เพื่อให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาค่ะ มีการผ่อนคลายจากการใช้งานเป็นระยะเวลานานๆนั่นเองค่ะ ชีวิตในสังคมปัจจุบันนะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยกับการที่จะต้องทำงานคู่กับสื่อดิจิทัลเป็นระยะเวลานานๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเลยนะคะหนึ่งคำแนะนำจากจักษุแพทย์นะคะ ก็คือเราควรได้รับการตรวจดวงตาประจำปีค่ะ ปีละ 1 ครั้ง เพื่อตรวจวัดความดันลูกตา เช็คจอประสาทตา แล้วก็ตรวจหาความผิดปกติของดวงตาค่ะ ถ้าหากเราตรวจเจอตั้งแต่ระยะเนิ่นๆนะคะ จะทำให้เราได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ป้องกันการสูญเสียดวงตาได้นั่นเองค่ะ